สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตาม ContinueART กับผมอาร์ท เอกรัฐนะครับวันนี้รายการเรามี2ช่วงนะครับบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยช่วงแรกเรามาพบกันตอนบ่าย 3 โมงตรงแบบนี้นะครับซึ่ง สำคัญมากนะ ยังไม่รู้จะเล่าอะไรเลยแต่รอคำถามอยู่คุณปริ้นก็ถามคำถามผมให้ผมตอบอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอคุณปริ้นอยู่ครับ4คำถามของเขาครับ
วันนี้เรา ambient พี่เข้าปะ ambient พี่เข้าอยู่ใช่ไหม
เอาใหม่มาเอาใหม่มา
ไม่ต้องไม่เป็นไรก็ปล่อยอย่างนี้แหละเร็วๆดีเสียงเข้าใช่ปะ ambient พี่เข้าโอเคเข้าอยู่
พี่มองนี้เนาะโอเค
ใช่พี่มองงั้นปกติได้เลย ชื่อตอนวันนี้คือใจอย่างอาร์ต
อุ้ย
ก็เลยวันนี้ปีใหม่ไทย
อุ้ยตาย
ยังอยู่ช่องปีใหม่ไทยก็เลยแบบเปิดใจพี่สี่คำถาม
อุ้ย อุ้ย
เมษาปีแล้วอ่ะจนมาถึงเมษานี้ปีใหม่ไทยอย่างเงี้ยมันก็วนมาครบรอบแล้วปีหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
ในระหว่างปีหนึ่งเนี่ยพี่ลองถอด ไม่มองในหมวดนักข่าวนะมองในประชาชนคนหนึ่งอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าปัญหาในประเทศไทยอ่ะมันมีสักปัญหาหนึ่งไหมที่อยู่ในใจพี่แล้วพี่รู้สึกว่ามันคือปัญหาใหญ่ที่ควรจะต้องแก้เอาแค่หนึ่งปัญหา
อืม โห โอเค ปัญหาใหญ่สุดเลยนะและพวกเราก็ทุกคนก็ได้รับผลกระทบด้วยนะคือความเหลื่อมล้ำ คือความเหลื่อมล้ำคือมันเหลื่อมล้ำจริงๆครับคือรวยกระจุกจนกระจายอ่ะ มันเกิดขึ้นคู่กับประเทศไทยมาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้ว มันแก้ไม่ได้มันเกิดการผูกขาดโดยกลุ่มชนชั้นนำระดับ ที่รวยกระจุกอย่างเงี้ยคือ เอาง่ายๆว่าถ้าเพื่อนๆคิดถึงสามเหลี่ยมเนี่ย นะครับฐานสามเหลี่ยมเนี่ย ตรงหัวเนี่ยเป็นกลุ่มคนรวยจัดๆซึ่งมีอยู่ประมาณ 30% เท่านั้นเองของประเทศของเรา แล้วก็ถือครองทรัพยากรทั้งที่ดินอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับตรงกลางเนี่ย เป็นชนชั้นกลางอย่างเราชนชั้นกลางเราอยู่ตรงกลางนะครับส่วนฐานล่างเนี่ย เพื่อนๆคิดภาพดูท่านผู้ชมคิดภาพดูว่าฐานล่างคือกลุ่มคนที่มีปริมาณมากที่สุดนะครับแต่มีฐานะที่ ต่ำที่สุด นะครับเข้าถึงทรัพยากรยากที่สุด ฐานะไม่ร่ำรวยมากที่สุด แล้วก็มีความลำบาก อัตรารายได้ ขั้นต่ำต่างๆนะครับหรือว่าอัตรารายได้ที่มันเป็นค่าเฉลี่ยต่างๆเนี่ย มันแตกต่างหรือดูอัตราเงินฝากก็ได้ครับหลายๆสิบล้านบัญชีเนี่ย มีบัญชีที่เกินหลักล้านขึ้นไปเนี่ย ไม่มากนะ นอกเหนือจากนั้นบัญชีหลักพันหลักหมื่นหลักแสนต่างๆมันสะท้อน วางอยู่บนก้อนเนี้ยทั้งหมดเลยนี่คือสามเหลี่ยมเนี่ยคือสามเหลี่ยมของประเทศไทย ซึ่งมันสะท้อนภาพความเหลื่อมล้ำได้อย่างชัดเจนมากไม่ได้บอกเกิดขึ้นเฉพาะปัจจุบันมันเกิดขึ้นมาเป็นระยะเวลานานแล้วหลายสิบปีแล้วในทุกๆยุคทุกสมัยแล้วมันแก้ไม่หายมันแก้ไม่ได้ มันมีความพยายามจะแก้แต่มันก็มีความพยายามที่จะไม่แก้ด้วยเช่นเดียวกัน ให้พี่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังไหม มันสะท้อนภาพนี้ได้ดีมาก มีวันหนึ่งเมื่อสักเกือบ10 ปีที่แล้วครับตอนนั้นเป็นนักข่าวอยู่ที่หนึ่งนี่แหละ ไปทำข่าวการเปิดอาคารหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์แถวๆที่ใหม่แถวๆตรงรัชดานะครับวันนั้นนะท่านนายก สมัยนู้นเมื่อ10 ปีแล้ว <laughs> มาเปิดงาน แล้วในงานเนี่ยก็จะมีบรรดานักธุรกิจ แบงก์ธนาคารพาณิชย์นักธุรกิจสาย การลงทุนต่างๆเต็มไปหมดความหรูหราเต็มไปหมดเลยอยู่ชั้นบนของอาคารแห่งนั้นนะครับ ผมมาทำข่าวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยโหหรูหรามากเลยวันนี้แบบสวยงามมากตึกอย่างนี้ มันเป็นตึกเรื่องที่แบบ การเงินการลงทุนอะไรต่างๆแบบนี้ของประเทศไทยเลยนะครับ เสร็จปุ๊บเดินลงมาเนี่ยผมกำลังข้ามสะพานลอย ตรง อาคารนี้มันอยู่ตรงรัชดา ใกล้ๆสถานทูตจีน ผมต้องเดินข้ามสะพานลอยไปอีกฝั่งหนึ่งอะตรงรัชดาเนี่ย ระหว่างเดินข้ามสะพานลอยไปเนี่ย ผมก็เห็น คุณป้าสองสามท่านกับคุณลุงเนี่ยครับ นั่งขอทานอยู่พูดตรงๆขอทานอยู่ จังหวะเดินผ่านเนี่ย เราก็หยุดคิดเนาะเพราะเราจะข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งรอรถข่าวของเรากับตึกที่สถานี หันมามองเนี่ยปุ๊บถ้าท่านผู้ชมนึกภาพนะหันกลับมองเสร็จปุ๊บเนี่ย ภาพของคุณป้าคุณลุง 3-4 คนที่นั่งอยู่ขอทานอยู่ แต่ฉากหลังมันเป็นตึกนั้นน่ะ ตึกที่เพิ่งเปิดโดยท่านนายกไปนักธุรกิจภาคธุรกิจอสังหาเอ่ยสังหาริมทรัพย์ธุรกิจจิวเวลรี่อัญมณี คุณภาพนั้นน่ะมันคือภาพของประเทศไทยจริงๆที่มัน contrast ที่มันแตกต่างที่มันเหลื่อมล้ำกันสุดๆจริงๆภาพนั่นแหละที่มันฝังในหัวผมอะ และเล่าเรื่องนี้หลายรอบมากนั่นแหละคือภาพความเหลื่อมล้ำของประเทศไทยครับ
คือปัญหานี้พี่ยังคิดว่ามันเป็นปัญหาแบบปัญหาใหญ่สุด
ไม่จบ ถูกต้อง
และแก้ไม่ได้ถูกต้องไหม
แก้ยากมากเนื่องจากว่าเราเป็นประเทศกำลังพัฒนา ภาษาสวยหรูคือประเทศกำลังพัฒนาภาษาที่แบบตรงไปตรงมาคือเราเป็นประเทศด้อยพัฒนา นี่แหละมันเป็นสิ่งนี้ ซึ่งไม่รู้จะกินระยะเวลาอีกหลายปีขนาดไหนแต่อู้ยนานนะครับนานยาวนานแน่นอน
ทีนี้นับต่อไปอีก4
ใช่
เดือนสิงหาคม มันจะครบ1 ปีที่พี่ออกจากหน้าจอทีวีมาแล้วก็โลดแล่นบนโลกออนไลน์
โซเชียลมีเดีย
ในใจตอนนี้ยังรู้สึกว่าคิดถึงพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ที่เราคุ้นชินก็คือทีวีไหมหรือเรารู้สึกว่าก็ไม่ได้คิดถึงแล้วเฉยๆกับมันแล้วสนุกกับความออนไลน์มากกว่า
มันคิดถึงในองค์รวมมากกว่าครับคิดถึงในองค์รวมมากกว่าถามว่าทีวีเคยทำมามันสนุกมันเป็นสิ่งที่เราอยู่กับมันมาตลอดเนอะมีคิดถึงอยู่แล้วมีคิดถึงแล้วนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วคิดถึงแต่ว่าการคิดถึงเนี่ย มันก็ชดเชยด้วยความสนุกหน้าน้ำใหม่คือมันมีคำพูดหนึ่งเป็นท่านผู้ชมอะผมจำคำพูดไม่ได้ผมขออภัย คือจงรีบ เปลี่ยนตัวเองก่อนที่โลกมันจะบีบให้คุณต้องเปลี่ยน และมันไม่ทันเว้ย อันเนี้ย ผมจำคำพูดนี้ไม่ได้จริงๆคือเป๊ะๆไม่เป๊ะด้วยนะ ของประธานาธิบดีสหรัฐสักคนหรือใครสักคนผมจำไม่ได้ขออภัยแต่ว่าประโยคนี้มัน concept คืออย่างเงี้ย คือรีบเปลี่ยนตัวเองก่อนที่วันหนึ่งโลกมันจะบีบให้คุณต้องเปลี่ยน ซึ่งมันรู้จะทันหรือเปล่านี่แหละคือสิ่งที่ นี่คือสิ่งที่พยายามทำตลอดเกือบ1 ปีที่ผ่านมา ถามว่าคิดถึงไหมเป็นเรื่องปกติที่คิดถึงครับแต่ว่าความสนุกของการเจอน้องๆรุ่นใหม่ๆกับสื่อใหม่ๆกับการที่เรากระโจนลงไปหน้าน้ำใหม่ๆเนี่ย มันตื่นเต้นมันตื่นเต้นจริงๆครับแล้วก็ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าในการเอาตัวเองกระโดดมาอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียออนไลน์เต็มตัว 100% 100% เนี่ย มันทำให้มี ท่านผู้ชมกลุ่มใหม่เกิดขึ้นจริงๆว่ะ อันนี้เล่าเพื่อนๆฟังนะครับแล้วขอบคุณมากๆที่แม้แต่ไปเยาวราชเอ่ยไปปากคลองตลาดเอ่ยไปที่เที่ยวกลางวันที่เที่ยวกลางคืนเอ่ยก็มีเพื่อนๆเข้ามาทัก แล้วก็บอกติดตามจากโซเชียลมีเดียจริงๆอันเนี้ยมันเห็นได้ชัดจากความพยายามที่จะทุ่มเทสภาพพลังทั้งหมดไปในโลกโซเชียลมีเดียมันแตกต่างชัดเจนจริงๆครับกลุ่มเป้าหมายมันต่างกันชัดเจนจริงๆอันเนี้ยระหว่างกลุ่มคน Gen X ใช่ไหมครับส่วนใหญ่ Gen S Gen Y ขึ้นไปเนี่ยผมเจอกลุ่ม Gen Z และ Gen Z 25 ปีลงมาน้องๆมหาวิทยาลัยน้องๆมเกษตรอะนะครับกระทั่งน้องๆโรงเรียนมัธยมอ่ะเล่านิดนึงก็ได้ครับนี่วันหนึ่งเนี่ยก็ไปเดินเล่นไปเดินเที่ยว ไปเจอน้องๆโรงเรียนมัธยมน้องๆโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์นี่แหละน้องๆกำลังขึ้นตุ๊กๆแล้วมีน้องๆเดินเข้ามาบอกพี่คะพี่คะหนูขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหม เนื่องจากเพราะว่าคุณแม่หนูดูพี่ตลอดเลยก็ถามว่าคุณแม่ดูแล้วหนูดูได้ไงก็หนูนั่งดูคุณแม่เราก็เลยได้ฐานแฟนใหม่ได้ติดตามโซเชียลมีเดียของเราไปด้วยอันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆดังนั้นเนี่ยก็เลย กำลังตะลุยอยู่ตรงนี้ในคอนเซ็ปต์ที่ว่ารีบเปลี่ยนตัวเองจงเปลี่ยนตัวเองก่อน ที่โลกมันจะบีบให้คุณต้องเปลี่ยนในวันใดวันหนึ่งนี่แหละ
ก็จะต่อข้อถามที่เรื่องทีวีเมื่อกี้นี้ว่าอีกไม่กี่ปีก็จะคืนช่องดิจิตอลทีวี
ครับ พี่
ในใจพี่ยังห่วงอะไรไหมในสื่อธุรกิจมันจะไปต่อยังไงในสื่อโทรทัศน์
ไม่หารกล้าจะไปห่วงอะไรแต่ว่าพี่จะพูดไว้อย่างหนึ่งเป็นท่านผู้ชม คือ มันเปลี่ยนแปลงทุกวันจริงๆนะเว้ยขนาดเราพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วอะทุกวันนี้ มันทุกวันทุกอย่างมันหมุนเร็วมากปึ๊บปึ๊บปึ๊บตลอดเวลามันเปลี่ยนเร็วจนเปลี่ยนทุกวันจริงๆนะครับ แล้วก็แค่คิดว่า เราไม่รู้ พี่เชื่อว่าสื่อมันไปได้แหละอยู่แล้วทีวีไปได้ต่อแต่พี่ไม่มั่นใจว่า ในการที่ไปต่อทีวีอ่ะ เราจะได้ไปต่อเขาหรือเปล่าเข้าใจความหมายปะ ดังนั้นเนี่ย การเปลี่ยนก็ชิงจังหวะเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนเกมอ่ะเหมือนฟุตบอลเนี่ย ชิงจังหวะเปลี่ยนเกมซะก่อนที่เกมจะเริ่มตกเป็นรองอันนี้คือหลักคิด ที่กำลังพยายามปลุกปั้นมันอยู่ในช่วงเวลาตรงนี้ซึ่งมันก็มีความสนุกมันไม่ง่ายนะครับมันไม่ง่ายนะมันไม่ง่ายมันมีสิ่งเราต้องเรียนรู้ใหม่ทั้ง เราต้องทำทั้ง คอนเทนต์เอ่ย การตลาดเอ่ยใช่ไหมครับสปอนเซอร์เอ่ยโฆษณาเอ่ยต่างๆทุกอย่างเนี่ยมันคือความรู้ใหม่ของเราหมดเลยแต่โชคดีอย่างหนึ่งนี่น้องๆที่อยู่น้องกายน้องทุกคนเนี่ย น้องๆเด็ก Gen Z ว่ะ มันทำให้เรามีสนุกมากเลยที่จะมาออฟฟิศมาอะไรเงี้ย นี่แหละครับ
ซีเรียสคำถามสุดท้ายก่อนที่จะไปคำถามแบบว่าเบาๆบ้าง
อุ้ย
ในใจตอนนี้ในฐานะรุ่นพี่ของสื่อมวลชนหลายๆคนอย่างเงี้ยในใจของอาร์ตเอกรัฐในวัยเนี้ย สิ่งที่อยู่ในใจที่อยากจะบอกสื่อมวลชนรุ่นน้องๆที่ยังอยู่ใน
ใจไว้
สนามข่าวตอนนี้อยากบอกอะไร
โหจริงๆไม่ค่อยกล้าน้องๆเก่งทุกคนเลยอ่ะ ไม่มีอะไรมากครับก็ทำตามหน้าที่ตัวเองมานั่นแหละทำถ้าคิดว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองรักก็ทำไปเต็มที่นี่แหละอยู่ มีใจรักมันมี passion กับมันเนอะ งานข่าวเนี่ยอย่างรุ่นพวกเราเนี่ยรุ่นพี่เองเนี่ยก็ผ่านมาทุกๆรูปแบบแล้วล่ะ ทุกๆรูปแบบแล้วจริงๆมันเหนื่อยมากๆอยู่แล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ก่อนจะมา เข้ารายการเนี่ยก็มีโอกาสคุยกับเจ้าน้องเอิร์ก The Reporter น้องรักอีกหนึ่งคนที่เขาไปทำข่าวผู้ว่าสตงมาอะไรเงี้ยน้องก็ เหนื่อยแต่สนุก happy มากๆเป็นตัวอย่างหนึ่งเนอะแบบเก่งมากๆน้องๆเก่งคือไม่กล้าจะไปสอบไม่กล้าไปเลยอ่ะจริงๆไม่กล้าเลยเพราะน้องๆเก่งทุกคนจริงๆนะครับแต่ว่า ให้คิดวางแผนตัวเองเอาไว้ด้วย ว่า5 ปีข้างหน้า เรายังอยู่ในอาชีพนี้หรือเปล่าถ้าอยู่แบบไหน ให้ลองประเมินดูแล้วมีอะไรต้องรองรับเพราะพี่บอกเลยว่ามนุษย์ทุกคนต้องกินต้องใช้ ทุกคนต้องดำรงชีพทุกคนต้องดำรงชีวิตลองดูนะครับว่าจะมีอาชีพที่2สำรองหรือว่าทำควบคู่ไปไหม ที่ให้มันมีรายได้เสริมขึ้นมาด้วยอันเนี้ยพี่ว่า มันจะสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆปีนี้ก็จะสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆปีต่อไปก็จะสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ วางแผนไว้แต่เนิ่นๆนะอาชีพที่2เนี่ย ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นอาชีพหลักได้ถ้าเกิดเราไม่ทำสื่อแล้วนะครับหรือถ้าเราทำสื่อต่อไปแน่นอนลุยต่อไปแต่ว่าอาจจะเป็นอาชีพที่สร้างรายได้เสริม มาจุนเจือให้รายได้หลักของเรามันมีอะไรเพิ่มมากขึ้นระหว่างที่ทำสื่อไปด้วย อันนี้สำคัญมากแค่นั้นเอง
ย้อนกลับไปสมัยนู้น
อุ้ย ตายแล้ว
คุณเคยไปประกวด The Voice
อุ้ย
อยากทราบว่าในใจตอนนั้นลึกๆเนี่ยคิดอะไรอยู่ทำไมถึงหอบกีตาร์แล้วไปออดิชั่นตอนนั้น
ไม่มีอะไรเลยครับเป็นศิษย์เก่า The Voice รอบแรก <laughs> รอบแรกเลยอะรอบที่แบบไปสมัครแบบเฉยๆเลยนะครับมา 3-4 ซีซั่น
เอาเพลงอะไรไปตอนนั้น
โหจำไม่ได้อะ ใจ ไม่ใช่ <laughs> ไม่มีอะไรครับ ผมเนี่ย อาชีพหลักจริงอาชีพที่รักจริงๆอาชีพจริงๆเลยเนี่ย คืออาชีพนักดนตรี เป็นอันดับหนึ่ง นักข่าวคืออาชีพรองลงมาอาชีพที่สอง นะครับแต่ว่า อาชีพนักดนตรีมันไปต่อได้ยากในสมัยเมื่อ20 ปีที่แล้วพี่เนี่ยเล่นแต่พี่เป็นคนที่เล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆอยู่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็รวมวงเพื่อนๆเล่นดนตรีที่คณะนะครับเล่นดนตรีกลางคืนด้วยตอนนั้นก็เริ่มเล่นดนตรีกลางคืนแล้วนะครับ แล้วก็ จริงจังอ่ะจริงจัง พี่อ่ะกับเพื่อนๆเคยเป็นหนึ่งในวงเปิดให้พี่ๆบอดี้สแลมด้วยนะครับ จริงจังถึงขนาดนั้นที่หอประชุมเล็กมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในตอนนั้นนะครับเป็นหนึ่งใน4วงที่เล่นเปิดให้พี่ๆบอดี้สแลมอัลบั้ม Drive นะครับในงานงานหนึ่งดีใจมากภูมิใจมากจนสุดท้ายเนี่ย เมื่อถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยมันไปต่อได้ยากแต่ว่าแน่นอนพี่ก็เล่นดนตรีกลางคืนมากับวงอื่นๆหลังจากวงแรกมันแตกสลายไปเนาะ วงอื่นๆมาเรื่อยๆเกือบ20 ปีแล้วเล่นมาเรื่อยๆดังนั้นเนี่ย อาชีพอีกอาชีพหนึ่งจริงๆก็อาชีพหลักได้เหมือนกันเป็นรายได้นะมันมีรายได้ วันหนึ่งเนี่ย600-700นะครับไม่ใช่เล่นๆนะในแต่ละวันนะบางทีเล่นแบบเคยเล่นเยอะที่สุดเนี่ยสัปดาห์หนึ่ง5 วัน 7 5 35 35 คูณ 4สัปดาห์ก็เดือนละหมื่นกว่าเป็นรายได้หลักณตอนนั้นได้เลยนะเอาจริงๆเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นคนที่รักดนตรีเสพดนตรีเล่นดนตรีเป็นจริงจังอยู่แล้วเล่นดนตรีเป็นพี่มือกีตาร์ครับ แต่ก็ต้องร้องเพลงไปด้วยเช่นเดียวกันเลยตัดสินใจไปสมัคร The Voice ซึ่งมันทำให้เรา challenge ตัวเองมากสนุกมากๆเจอน้องๆด้วยใหม่ๆเฮ้ยมันสนุกมากเว้ยมันแบบมัน happy มากมันเติมเต็มในจิตใจของเราซึ่งดนตรีมันอยู่ในสายเลือดในจิตใจของเรามันเป็นอาชีพที่อยู่ในใจอันดับหนึ่งตลอดกาลของในตัวของเราอยู่แล้วที่หลายคนจะไม่ทราบใช่
ทำไมในใจคุณมีแต่แมนยูไม่คิดไปทีมอื่นบ้าง
อุ้ย ฮะ ไม่ครับผม เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนได้หมดคุณเปลี่ยนทีมที่คุณเชียร์ในฟุตบอลไม่ได้ครับบอกได้แค่นี้เลยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือเลือดเนื้อชีวิตและจิตใจความฝันหนึ่งที่ผมอยากทำก่อนที่จะทุกอย่างมันจะไม่ทันเนี่ยนะ หนึ่งโอเคหนึ่งคือการไปสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแมนเชสเตอร์ซึ่ง ผมคิดว่าผมไปได้อยู่แล้ว นะครับเก็บสะสมเงินอะไรไปได้อยู่แล้วแต่ความฝันหนึ่งที่ต้องรีบเพราะเวลาไม่คอยท่าใครเนี่ย คือการได้ พบได้เจอ หรือกระทั่งการได้สัมภาษณ์สั้นๆกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ในวัยตอนนี้วัย81 ปีแล้ว81 82 แล้วต้องรีบแล้วครับ นี่
สุดท้ายสิ่งที่อยู่ในใจคุณอาร์ท เอกรัฐที่อยากจะบอกแฟนเพจอาร์ท เอกรัฐหรือว่าแฟนเพจ
อุ้ย
Reporter Journey แฟนเพจที่ติดตามรายการ ContinueART คืออะไร
YouTube ด้วย TikTok ทุกวัน
ทุก
ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆพี่ๆหลายคนสอบถามเข้ามาด้วยความคิดถึงเนอะงานไม่ครับ งานไม่งานค้าแล้วด้วยเนาะอนาคตมันมีโอกาสอยู่แล้วบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้ ทุกเขาเรียกไงทุกบริบททุกบทบาทต่างๆเนี่ยมันไปอยู่ในโซเชียลมีเดีย มันก็เป็นสื่อสื่อหนึ่งนี่แหละเราก็นั่งอยู่เนี่ยครับเราเจอได้เหมือนเดิม ขอบคุณที่ติดตามกันใครที่เคยติดตามกันมานะครับก็ ผมอยู่ที่ไหนก็ติดตามกันได้ เจอกันก็ทักทายได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฝากติดตามต่อไปเรื่อยๆคิดว่าน่าจะทำอาชีพนี้ไปเรื่อยๆควบคู่กับอาชีพอื่นไปด้วยแหละนะครับแต่อาชีพนี้ก็คงไม่ทิ้งแหละทำอย่างอื่นไม่ค่อยเป็นละนะครับแต่ว่าแน่นอนอยู่ในแพลตฟอร์มไหนไม่ว่าจะเป็นทีวีวิทยุโซเชียลมีเดีย Facebook TikTok IG YouTube ต่างๆวันนึงอาจจะกลับไปทีวีก็ได้นะครับอาจจะกลับไปหรือผสมมันเหมือนเดิมก็ได้ทุกอย่างคือตัวตนเราเหมือนเดิมนี่แหละตัวตนเราอยู่ใน กระทั่งอยู่ในตู้เย็นก็เป็นตัวตนเดิมอะนะครับดังนั้นเนี่ยนี่จะเป็นสิ่งที่ฝากเพื่อนๆและขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่ติดตามกันมาฝากกดไลค์กดแชร์ในทุกๆแพลตฟอร์มและทุกๆรายการที่ มีโปรเจกต์ สำคัญนับจากนี้ด้วยซึ่งยังไม่บอกว่าอะไรในช่วงเดือนพฤษภาคม คุณเป็นก็รู้ดีนะครับอันนี้เดี๋ยวบอกได้เลยว่าเป็นโปรเจกต์ที่สนุกๆและติดตามมาได้อย่างแน่นอนด้วยขอบคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีครับ
อันนี้คือ EP พิเศษใจอย่างอาร์ตนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ช่วงสิ้นปี และเดี๋ยวส่วน ContinueART ก็เดี๋ยวเจอคุณอาร์ต
ช่วงสิ้นปีด้วยเหรอ
สิ้นปีเดี๋ยวมีอีก
อ๋อสิ้นปีมีรอบหนึ่ง
มีอีกรอบหนึ่งใจอย่างอาร์ต
ใจ เริ่ม
ปิดรายการเดี๋ยวเจอคุณตอนดึกใช่ไหม
เดี๋ยวเจอตอนค่ำๆอีกรอบหนึ่งนะครับเข้มข้นแน่นอนนะครับเพื่อนๆและพาเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยนะอย่าพลาดผมพาไปเที่ยวในสิ่งที่ ผมชอบที่ ย่านเจริญกรุงจริงเป็นบอกได้เลยผมมีเรื่องราว ความรักความผูกพันกับที่ย่านตรงนั้นมาก
วันพุธนี่นะคุณจะพาไปเจริญกรุงอีกเหรอ
ๆฮะ
วันพุธนะ
เฮ้ย
วันพุธคุณต้องวิเคราะห์
วันนี้ วันนี้อันนี้มาถึงตอนเย็นไงตอนเย็น
ไม่อันนี้เทวันพุธ
อ๋อวันพุธอ๋อโอเควันพุธ
อันนี้เทวันพุธเดี๋ยวคุณวิเคราะห์ข่าวดึกสิ
ผมขออภัยวันพุธโอเคขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสวัสดีครับเชิญครับ